สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai วันนี้นะคะ ประจำวันอังคารที่ 14 กันยายน 2564 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่พร้อมกัน 3 คนนะคะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณจำเริญ ตันสมบุญ และคุณคมสันศรีธนาวิบูลย์ชัยร่วมคุยข่าวกับดิฉันในเช้าวันนี้นะคะ คุยกันหลายเรื่องค่ะ ตั้งแต่สถานการณ์โควิดทั่วโลกนะคะ การทดสอบขีปนาวุธใหม่ของฝั่งเกาหลีเหนือ และปัญหาเรื่องการขอวีซ่าเข้าสหรัฐของนักศึกษาต่างชาติที่เป็นประเด็นกันในตอนนี้ และจะปิดท้ายกันด้วยอันดับหนังทำเงินในสหรัฐกันนะคะ แต่ว่าไปเริ่มมาที่เกาหลีเหนือกันก่อนค่ะ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ปล่อยให้ทั่วโลกรอเก้อค่ะ ในพิธีสวนสนามที่ไร้การเปิดตัวขีปนาวุธใหม่ ล่าสุดนะคะ เกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลนะ ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 6 เดือน ซึ่งบรรดานักวิเคราะห์ในต่างเชื่อว่าเป็นขีปนาวุธนำวิถีพิสัยไกลที่จะสามารถหลบเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธของประเทศเพื่อนบ้านได้นะคะ โดยสื่อมวลชนของทางการเกาหลีเหนือระบุว่า ขีปนาวุธพิสัยไกลที่พัฒนาขึ้นใหม่นี้ สามารถบินได้ไกลถึง 1,500 กิโลเมตร เพื่อโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลออกไปนอกดินแดนของเกาหลีเหนือนะคะ และการทดสอบนี้มีขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นการทดสอบขีปนาวุธไปทั้งหมดกี่ลูกนะคะ ภาพที่สื่อของทางการเกาหลีเหนือเผยแพร่ออกมาเนี่ยเผยให้เห็นขีปนาวุธถูกยิงจากยานพาหนะเคลื่อนที่ซึ่งจอดอยู่บนถนนและนักวิเคราะห์หลายคนก็ชี้ว่าขีปนาวุธที่ปรากฏในภาพนี้ดูคล้ายกับขีปนาวุธโทมาฮอคของกองทัพสหรัฐ ซึ่งสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้และมีพิสัยทำการถึง 1,600 กิโลเมตรนะคะ อย่างไรก็ตามแม้การทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลนี้เนี่ยจะสร้างการคุกคามน้อยกว่าการทดสอบขีปนาวุธแบบข้ามทวีป ซึ่งใช้เทคโนโลยีที่สามารถโจมตีมาถึงแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐได้นะคะ แต่นี่ก็ถือเป็นบททดสอบสำคัญค่ะ ด้านนโยบายของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐ ผู้ซึ่งเคยกล่าวว่าจะกดดันให้เกาหลีเหนือ ไม่ว่าจะด้วยวิถีทางทางการทูตหรือว่าการลงโทษทางเศรษฐกิจให้เกี่ยวกับประเด็นของการทดสอบขีปนาวุธเหล่านี้นะคะ โดยที่ผ่านมารัฐบาลประธานาธิบดีไบเดนก็เน้นย้ำนะคะว่ายินดีจะกลับไปเจรจากับเกาหลีเหนืออีกครั้ง แต่ก็ยังไม่มีท่าทีตอบรับจากฝั่งกรุงเปียงยางแต่อย่างใดค่ะ เอาละค่ะ ขยับมาที่สถานการณ์โควิด-19 ในฝากฝั่งเอเชียกันต่อเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใกล้ๆบ้านเราอย่างเวียดนามเองก็มีการเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเป็นจำนวนหลักล้านเลยนะคะ เมื่อสุดสัปดาห์หวังที่จะตั้งเป้าบอกว่าปลายเดือนนี้จะได้คลายล็อกดาวน์กันสักทีนะคะ ขณะที่ทางการจีนในมณฑลฝูเจี้ยนเริ่มสั่งปิดพื้นที่สาธารณะบางแห่งแล้วก็ห้ามผู้คนเดินทางออกจากเมืองด้วยหลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์เดลต้าใช่ไหมคะ คุณจำเริญคะ
ก่อนจะไปฟังเรื่องระดมฉีดวัคซีนเวียดนามก็ฟังข่าวน่าสะพรึงเกี่ยวกับการระบาดระลอกใหม่ที่เมืองปูเตียนชื่อคล้ายๆกันนะปูเตียนซึ่งอยู่ในมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศนะครับ จำนวนผู้ติดเชื้อไม่เยอะเท่าไหร่อยู่ในหลักสิบ แต่สถานีโทรทัศน์ CCTV ของทางการจีนเนี่ยบอกว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่เมืองปูเตียนที่ว่านี้ สลับซับซ้อนและน่าวิตกแล้วก็อาจจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นตามชุมชนในโรงเรียนแล้วก็ในโรงงานด้วยนะครับ
อืม
ตัวเลข3วันตั้งแต่วันที่10ถึง12กันยาเนี่ย พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ซึ่งแน่นอน สายพันธุ์เดลต้าจากการทดสอบแล้วเนี่ยครับ43ราย นะครับในมณฑลฝูเจี้ยนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคือ35คนเนี่ยอยู่ที่เมืองปูเตียนนะครับแล้วนอกจากตัวเลขที่ยืนยันที่ว่านี้ซึ่งเป็นหลักสิบเนี่ยก็ยังมีอีก32รายในเมืองปูเตียนที่อย่างที่ว่าติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการก็เลยยังไม่ได้นับรวมเป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการ
อืม
ผลการทดสอบเบื้องต้นแสดงว่าผู้ติดเชื้อรายแรกๆเนี่ยน่าจะเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถม ของโรงเรียน
อืม
นะครับในเขตการปกครองเซียนยูของเมืองแล้วผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่า ต้นตอของการระบาดเนี่ยอย่าไปโทษเด็กนะ <laughs> มาจากผู้ปกครองเนี่ย เดินทางมาจากเมืองเซี่ยเหมินซึ่งอยู่ใกล้ๆกันหลังจากที่เดินทางกลับมาจากสิงคโปร์นี่ก็เชื่อว่าอันนี้เป็นการนำเข้านะครับผู้ปกครองไปสิงคโปร์แล้วก็กลับมาหรือว่าอาจจะติดเชื้อมาก่อนแล้วแต่ว่าก็สืบค้นแล้วเนี่ยก็คือแล้วก็มาติดเด็กแล้วก็การระบาดก็เริ่มจากโรงเรียน
อืม
ชั้นประถมนะครับงั้นมาตรการของเจ้าหน้าที่รัฐบาลของเมืองตอนนี้ก็คือสั่งระงับชั้นเรียนในโรงเรียนระดับ ประถมแล้วก็อนุบาลระงับชั้นเรียนระดับมัธยมปลายบางแห่งห้ามกิจกรรมในสถานที่ปิดต่างๆโรงภาพยนตร์บาร์อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์จิมนะครับร้านอาหารเนี่ยยังเปิดได้แต่เวลาจะจำกัดลง นอกจากนั้นแล้วยังสั่งระงับทางรัฐบาลของเมืองยังสั่งระงับบริการรถโดยสารกับแท็กซี่ปิดสถานีขนส่งระยะไกลห้ามผู้โดยสารใช้สถานีรถไฟของเมืองขึ้นและลง รวมทั้งปิดเส้นทางบนถนนหลวงเส้นทางที่เข้าและออกเมือง12สายจากทั้งหมดที่มีอยู่20สายด้วยก็เรียกว่าเป็นมาตรการคุมเข้มนะครับถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อที่ยืนยันจะอยู่ในหลักสิบตอนนี้ชาวเมืองปูเตียนเนี่ยถูกห้ามไม่ให้เดินทางออกจากเมืองนะนอกจากจะมีเหตุผลจำเป็นจริงๆแล้วผู้ที่จะเดินทางเนี่ยต้องมีหลักฐานตรวจเชื้อเป็นลบมาแสดงผลการตรวจต้องภายใน48ชั่วโมงก่อนจะเดินทางออกจากเมือง
อืม
จนถึงวันที่12กันยายนตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจีนเนี่ยก็อยู่ที่ทางการนะ 95,248 รายเสียชีวิตสะสม 4,636 รายก็ถ้าเทียบกับในประเทศอื่นก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่า ค่อนข้างเอาจริงเอาจังนะครับในจีนอ่ะ ขยับมาที่เวียดนามเวียดนามเนี่ยก็ในช่วงแรกก็รับมือกับโควิด -19 ได้ดีแต่ว่าหลังจาก หลังจากเมษาเป็นต้นมาเนี่ยอัตราการติดเชื้อแพร่ระบาดไปไกลก็เลยทำให้เหมือนกับว่าก็ซวนเซไปพอสมควรปัญหาก็แน่นอนวัคซีนไม่พอนะครับอย่างไรก็ตามรายงานก็บอกว่ารัฐบาลเวียดนามเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กรุงฮานอย ซึ่งอยู่ทางเหนือซึ่งอยู่ใต้การล็อกดาวน์มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ก็รายงานบอกว่าสามารถฉีดวัคซีนให้ผู้คนในกรุงฮานอยได้กว่า1ล้านคนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยทางนายกเทศมนตรีของเมืองก็บอกว่าจำเป็นจะต้องเร่งฉีดให้ได้ 100% จะได้กลับมาเปิดธุรกิจได้อีกครั้ง
อืม
คิดว่า คนที่ฉีดวัคซีนได้ในกรุงฮานอยเนี่ยจะเพิ่มเป็น 100% ภายในสัปดาห์นี้แต่อย่างไรก็ตามอัตราฉีดวัคซีนทั่วประเทศของเวียดนามยังอยู่ค่อนข้างที่ต่ำคือมีแค่ 4% เท่านั้นที่ได้ครบ2เข็มนะครับ
อืม
แล้วที่นครโฮจิมินห์ซิตี้ที่อยู่ทางใต้ซึ่งเป็นเมืองที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในประเทศเนี่ย มีประชากรวัยผู้ใหญ่ได้รับเข็มแรกไปแล้วกว่า 95% แต่ก็ถือว่ายังไม่เพียงพอนะครับก็เนื่องจากวัคซีนไม่เพียงพอหรือมาล่าช้าเนี่ยทางการก็เลยต้องมีการฉีดวัคซีนไข้ นะครับเหมือนอย่างที่เมืองไทยใช้กันตอนนี้ก็มี4แบรนด์4ยี่ห้อที่ใช้กันอยู่ในเวียดนามที่ AstraZeneca Pfizer Moderna แล้วก็ Sinopharm ครับเราไม่ได้ยินชื่อที่คุ้นๆของเมืองไทยนะ <laughs> โอเค
แต่เท่าที่เห็นนี่ทั้งสองประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่เคลื่อนที่เร็ว ถ้าเกิดว่าพบผู้ติดเชื้อก็จะมีมาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดอย่างกรณีของเวียดนามนี่ก็คือมีการสั่งปรับเป็นมูลค่าหลักล้านดองเลยนะคะค่าเงินของเขาถ้าพบว่าไปแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นหรือฝั่งจีนเองเนี่ยพอพบผู้ติดเชื้อในหลักสิบหลักร้อยหลักสิบอย่างที่คุณจำเริญบอกไปก็คือมีการสั่งปิดเมืองที่ค่อนข้างจะเข้มงวดมากเลยทีเดียวเราก็ต้องติดตามกันนะคะว่าสถานการณ์2ประเทศนี้เนี่ยจะไปในทิศทางไหนกันต่อนะคะเอาละค่ะยังอยู่กันที่ผลกระทบของการระบาดของโควิด
ใช่
-19 กันอยู่นะแต่ว่ามาอยู่กันที่สหรัฐกันต่อเลยเพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่ของอเมริกาเด็กๆก็กลับไปเรียนกันแล้วนะคะอย่างล่าสุดก็คือที่มหานครนิวยอร์กเองเนี่ยเด็กประมาณ1ล้านคนก็กลับเข้าไปเรียนกันแล้ว แต่ว่าเรื่องของการกลับไปเรียนนี่แหละค่ะก็ยังเป็นผลกระทบอยู่ต่อโรงเรียนและมหาวิทยาลัยหลายแห่งเพราะว่ามีนักเรียนแล้วก็นักศึกษาต่างชาติไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาในสหรัฐให้มาเรียนได้ทันเพราะว่าไม่มีวีซ่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงคะคุณคมสันคะ
ครับอย่างที่คุณนิติการได้เกริ่นไว้นะครับกลายเป็นปัญหาของนักเรียนทั่วโลกครับที่อยากจะมาเรียนต่อที่สหรัฐครับกระบวนการสัมภาษณ์ขอวีซ่ากำลังเป็นอุปสรรคใหญ่ทำให้นักเรียนบางคนนะครับไม่สามารถเข้าเรียนได้ตามปกติ ข้อมูลบางส่วนครับจากสำนักข่าวรอยเตอร์ครับบอกว่านักเรียนจากทั่วโลกครับเจอปัญหาความล่าช้าของกระบวนการขอวีซ่านักเรียนตัวอย่างแรกนะครับโคฟี่โอวูซูครับจากประเทศกานาเขาบอกว่าอีกไม่กี่วันครับเขาจะต้องเข้าชั้นเรียนใหม่จะเปิดเทอมแล้วครับเขาวางแผนจะมาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยในเพนซิลเวเนียแต่ว่าคิวสัมภาษณ์วีซ่านักเรียนของเขาครับจะต้องรอไปอีกนานถึง9เดือนเลยทีเดียว โอวูซูเลยถามผ่านสื่อครับว่าเป็นไปได้ไหมที่ทางสหรัฐครับจะช่วยเร่งวีซ่าของนักเรียนให้ไวกว่านี้ อีกตัวอย่างครับมาจากประเทศเมียนมาครับเธอชื่อว่าสุเวตเพทาน นักเรียนคนนี้บอกว่าไปรอสัมภาษณ์วีซ่านาน 3 ชั่วโมงครับเพื่อคุยกับเจ้าหน้าที่เพียงแค่ 10 นาที เพทานเลยรู้สึกว่ามันจะมีประสิทธิภาพกว่านี้ไหมนะฮะถ้าเกิดกระบวนการสัมภาษณ์วีซ่านักเรียนทำแบบออนไลน์ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งตามรายงานบอกว่าที่ผ่านมาครับทางสหรัฐได้อนุญาตให้สถานเอกอัครราชทูตสามารถงดการสัมภาษณ์แบบเจอตัว รวมถึงอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับนักเรียนที่ต้องการต่ออายุวีซ่าก่อนที่วีซ่าจะหมดอายุภายใน 1 ปี ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปที่สถานทูต โดยจะยึดเอาหลักการนี้ครับไปจนถึงเดือนธันวาคมปี 2021 ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการปรับตัวจากทางสถานทูตครับให้สอดคล้องกับเรื่องของจำนวนเจ้าหน้าที่ซึ่งไม่เพียงพอในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด -19 แต่ต้องยอมรับนะครับว่าเวทีการแข่งขันเพื่อที่จะเป็นประเทศผู้นำด้านการศึกษามีความเข้มข้นมากขึ้นครับ ลาวีแชงเกอร์ครับผู้อำนวยการบริการระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัย University of Rochester บอกครับว่าประเทศคู่แข่งสำคัญของสหรัฐนะครับในด้านการศึกษามีอย่างเช่นแคนาดา อังกฤษ แล้วก็ประเทศจีน แชงเกอร์มองว่าสหรัฐกำลังสูญเสียนักศึกษาต่างชาติที่มีศักยภาพไปครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย นอกจากนี้ครับในด้านของเศรษฐกิจ สถาบันการศึกษานานาชาติหรือว่า IIE รายงานครับว่าช่วงปี 2015 ถึง 2016 ครับมีนักเรียนเดินทางมาที่สหรัฐนะครับราว 1 ล้านคน และในภาพรวมเชื่อว่านักเรียนต่างชาติสร้างเม็ดเงินให้กับสหรัฐราวปีละ 40,000 ล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตามครับ IIE บอกว่าตัวเลขของนักศึกษาต่างชาติรายใหม่ในสหรัฐลดลงมากถึง 72% ในช่วงที่เกิดการระบาดใหญ่ นอกจากนี้ครับมีการรวบรวมข้อมูลของกลุ่มการศึกษานานาชาตินะครับที่ไม่แสวงหาผลกำไรตัวย่อว่า NAFSA ครับรายงานถึง 3 เหตุผลหลักครับที่ทำให้นักศึกษามาเรียนต่อที่สหรัฐลดลง ข้อที่ 1 คือสภาพแวดล้อมทางสังคมรวมถึงการเมืองในสหรัฐ ข้อที่ 2 คือการแข่งขันจากมหาวิทยาลัยของประเทศอื่นๆ และข้อสุดท้ายครับคือความยากลำบากในกระบวนการขอวีซ่าเพื่อที่จะมาเรียนต่อในประเทศสหรัฐ ท้ายที่สุดนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐครับชี้แจงว่าทางสถานทูตจะพยายามเร่งกระบวนการนัดหมายสำหรับวีซ่านักเรียน และแนะนำอีกนะครับว่าทางฟากของตัวนักเรียนเองก็ควรเริ่มกระบวนการขอวีซ่าตั้งแต่เนิ่นๆเช่นเดียวกันครับคุณนิติการครับ
ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยจะคลี่คลายลงได้รวดเร็วมากน้อยแค่ไหนนะคะเอาละค่ะส่งท้ายกันวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของวงการภาพยนตร์กันบ้าง เพราะว่า เราก็เห็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ต่างๆเนี่ยเริ่มกลับมาฉายในโรงภาพยนตร์กันมากขึ้น หลังจากสถานการณ์โควิดดูเหมือนจะคลี่คลายลงมาแล้วในสหรัฐนะคะ แต่ว่าดิฉันเองรวมถึงคุณจำเริญเองก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะไปแตะโรงหนังกันเท่าไหร่นะคะ ก็ทำป๊อปคอร์นกินเองที่บ้านดีกว่า แล้วก็มาดูสตรีมมิ่งกันเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยทำให้เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เพียงหยิบมือที่ทำรายได้ถล่มทลายในโรงภาพยนตร์ ซึ่งก็อย่างที่บอกประเด็นหนึ่งคือการสตรีมมิ่งภาพยนตร์แบบชนโรงเลยนะ ให้จ่ายเงินเพิ่มนิดหน่อยก็สามารถที่จะดูหนังได้โดยไม่ต้องไปถึงโรงหนัง กับอีกเรื่องนึงก็คือพฤติกรรมของคอหนังอย่างเราๆที่เปลี่ยนไปในช่วงโควิดระบาดกันแบบนี้นะคะ แต่ว่ารายงานล่าสุดของ AP ค่ะบอกว่าภาพยนตร์ ชาง-ชีกับตำนานลับเท็นริงส์ ซึ่งถือว่าเป็นฮีโร่เอเชียคนแรกแห่งมาเวลเนี่ยถือว่าไม่แผ่วเลยนะ 2 สัปดาห์นะคะที่ฉายในโรงภาพยนตร์แบบไม่มีสตรีมมิ่งชนโรงเนี่ยเก็บรายได้ไปอีก 35 ล้าน 8 แสนดอลลาร์ในสัปดาห์ที่ 2 ที่เข้าฉายนะคะ แม้ว่าต้องยอมรับแหละว่าค่าตั๋วยอดขายตั๋วหนังเนี่ยจะฮวบลงไปถึง 53% จากสัปดาห์แรกที่เปิดตัวที่รายได้ 90 ล้านดอลลาร์ช่วงสุดสัปดาห์ Labor Day ที่ผ่านมาก็ตาม ส่วนรายได้รวมทั่วโลกของ Hero Asian แห่ง Marvel เนี่ยอยู่ที่ 247 ล้านกับอีก 6 แสนดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะ และหลายคนอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับฮีโร่ชาง-ชีสักเท่าไหร่อ่ะดิฉันต้องให้คุณคมสันนะคะเป็นคนเล่าให้ฟังสักนิดนึงเพราะว่าคุณคมสันเป็นผู้กล้าของ VOA Thai นะคะที่ฝ่าดงอันตรายจากโควิดนะคะแล้วก็ไปชมภาพยนตร์มาเอาเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็ถือว่าเป็น หนังซูเปอร์ฮีโร่ที่มีกลิ่นของมาเวลที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอเชียเรื่องแรกครับผม ซึ่ง ต้องบอกคนไทยที่สนใจหนังเรื่องนี้นะฮะ แต่ยังไม่มีโอกาสเข้าไปชมในโรงภาพยนตร์จะต้องมีการหลบ spoil ให้ดีครับ เพราะช่วงท้ายมีตัวละครที่น่าสนใจโผล่มาด้วย ซึ่งต้องมีข่าวหนึ่งครับที่ผมไปอ่านเจอ ซึ่งสนับสนุนข้อมูลของคุณนิติการนะครับ เขาบอกว่ารายได้ของชาง-ชีครับผมทำให้ดิสนีย์นะครับตัดสินใจที่จะปล่อยภาพยนตร์เรื่องต่อไปของ Marvel ก็คือ Eternal
อืม อืม
ในโรงภาพยนตร์อย่างเดียวก่อน ซึ่งจะไม่มีสตรีมมิ่งครับ เพราะเขารู้สึกว่ารายได้ของชาง-ชีค่อนข้างน่าประทับใจครับผม
นี่เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะ แล้วก็เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างบอกดิสนีย์เองเนี่ยออกมาประกาศแล้ว อย่างที่คุณคมสันบอกไปว่าภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ต่างๆที่จะนำมาฉายของดิสนีย์เนี่ยจะให้เป็นลักษณะเข้าไปฉายในโรงเป็นหลักก่อน และเดี๋ยวทิ้งไว้สัก 45 วันก็จะเอามาฉายผ่านระบบสตรีมมิ่งนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากการที่กระแสตอบรับจากชาง-ชีที่ดีแล้ว อีกประเด็นหนึ่งก็คือการฟ้องร้องของนักแสดงสาวสการ์เลตโจแฮนสันกับการเปิดตัวภาพยนตร์ฉายเดี่ยวของเธอ Black Widow พอไปฉายปุ๊บแล้วเอาไปสตรีมมิ่งชนโรง
ใช่
ก็เลยเป็นเรื่องบรรดาวทำให้รายได้ของเธอที่สมควรจะได้จากการ รายได้จากยอดขายค่าตั๋วของเธอเนี่ยฮวบลงไปนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ดิสนีย์พยายามจะปรับแก้เพื่อไม่ให้จริงๆก็อาจจะเป็นเรื่องของการฟ้องร้องที่อาจจะตามมาของบรรดานักแสดงทั้งหลายเพราะอย่าลืม
ไม่ได้อยู่ในสัญญาตั้งแต่แรกใช่ไหมใช่อืม
นักแสดงของภาพยนตร์ ใช่ แล้วหนังที่กำลังจะมาอย่างที่คุณคมสันบอกคือ Eternals เนี่ยคือทัพนักแสดงเนี่ย ทุ่มกันมาเต็มเรื่องเลยนะคะเทพเจ้าฮีโร่มารวมกันเป็นสิบๆคนขนาดนี้ถ้าเกิดว่านำมาชนโรงนี่อาจจะฟ้องกันกระจุยกระจายรายได้หดหายไปได้นะ <laughs> เอาละค่ะก็นี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะที่มาเล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์ที่จะมาเข้าฉายกันที่เข้าฉายกันอยู่แล้วก็จะเข้าฉายในช่วงสิ้นปีนี้ในฟากฝั่งสหรัฐนะคะก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านค่ะที่มาอัปเดตข่าวเช้าต่างๆกับดิฉันในวันนี้และติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ